ดูดวงชาวราศีพฤษภ อดีตชาติเป็นนักรบ อย่าลอง นะผมดวงนี้กล้าได้กล้าเสียเรื่องอดีตชาติท่านจะไม่เชื่อไม่ได้นะครับผมพ้นวันที่23กันยานะครับเดี๋ยวได้รู้ดีนะครับผมเรื่องอดีตชาตินะครับผมยิ่งใหญ่นะครับผมชาวราศีพฤษภถือว่าตกตำแหน่งการที่ท่านจะเกิดเป็นราศีพฤษภ ไม่มีเรื่องบังเอิญ ครับ The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานักรบศัตรูเยอะไหม โคตรเยอะ ครับศัตรูเยอะไหมชาตินี้ ครับผมถ้าเยอะยกมือขึ้น เยอะมากศัตรูอะไรกันนักกันหนา ครับผมทำไมต้องด่าผมด้วยทำไมต้องกลั่นแกล้งผมด้วยผมไม่ทำอะไรให้คุณฮะผมไม่ทำอะไรให้คุณทำไมต้องมาเคลมชุดไทยของเราด้วย ครับทำไมต้องมาแย่งนู่นแย่งนี่อ้างนู่นอ้างนี่ด่าเราด้วยให้เงินเขาให้การศึกษายังด่าเราเลยโอ้ยคนแบบนี้คบไม่ได้ ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาครับผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำว่าศัตรูเยอะ นะครับผมเราต้องพบไพรีพินาศ ครับศัตรูพังพินาศเคยได้ยินไหมไพรีพินาศ ครับศัตรูพังพินาศด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาหมอซันแนะนำให้คุณพบ ติดตัวไว้นะพระเก่าพิธีใหญ่ วัดบวร ครับผมวัดอื่นก็มีนะถ้าอยากได้ ครับ250บาทแบ่งให้ ครับผมพระเก่าครับผมติดตัวไว้อธิษฐานจิตเอา คนผีคิดร้ายจงออกไปทำไมถึงต้องคนคนก็คือคนนี่แหละผีก็คือผี ผีออกไป คนดีเข้ามา ผีร้ายออกไปทำเหมือนอาจารย์ เวลาไล่ผีเขียนยัน โยนยัน คนดีเข้ามาผีร้ายออกไป อาจารย์จีนนะ คล้ายๆหนังผี โยนยัน คนดีเข้ามาผีร้ายออกไปคนดีเข้ามาผีร้ายออกไปนั่นแหละท่านพบภัยเลียพี่นาฏนะผีร้ายออกไปคนดีเข้ามา ครับคล้ายๆกัน250บาทส่งฟรี ครับผมพบคู่กับเหรียญพระปางปราบมารมารเป็นยังไงมารชอบกระซิบเคยดูไหมทอมแอนเจอรี่ ทอมแอนเจอรี่ ครับผมกระซิบข้างหู ฆ่ามันฆ่ามัน จัดการมันครับผมครับนั่นแหละคล้ายๆมารเขาเรียกมารเขาเรียกมารคอยโดนจิตโดนใจ ครับผมทักไลน์มา sunny4289ดวงชะตานี้เป็นยังไงครับผมเป็นนักรบเก่าไหม ตกตำแหน่ง Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตำแหน่งดวงชะตาทวยเทพก่อนขออนุญาตเปิดไพ่ทวยเทพ ทวยเทพคือตกตำแหน่งพระจันทร์ พระจันทร์นำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถือดอกบัวมาให้เปรียบเสมือนอะไรครับเปรียบเสมือนมนต์เสน่ห์ พระจันทร์ส่งมอบเรื่องดอกบัวให้เปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนคุณงามความดี นะผมตกตำแหน่งดวงจันทร์แล้วยังตกตำแหน่งพระจันทร์แล้วยัง นะผมแปลว่าท่านจะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนเก่งเป็นคนมีสติปัญญานะผมทำแต่งตัวแบบเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง นะผมนี่คือตำแหน่งดวงชะตาคุณเพราะฉะนั้นชาติก่อนจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ชาตินี้ตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค แก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดานำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาพระราชาแห่งถ้วย ครับผมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นและเอาจริงเอาจังพระราชาถือดาบ ครับผมยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหัดเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จขออนุญาตเปิดไพ่ ครับชอบไพ่ทวยเทพ ตกตำแหน่งอะไรสืบชะตา นะครับสืบชะตาแปลว่าสิ่งต่างๆนะครับผมท่านต้องไปทำอะไรเอาไว้ในอดีตชาติ ครับชาตินี้ถึงจะต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับครูบาอาจารย์เราต้องสืบชะตา ส่งมอบเรื่องราวต่างๆและช่วยเหลือคนอื่น ครับแต่เรื่องราวเหล่านี้อย่าไปช่วยมั่วซั่ว มันไม่ใช่เรื่องของเรา นะครับผมมันไม่ใช่เรื่องของเรา ครับเราไม่ช่วยมั่วครับผมครับถ้าท่านเห็นเนี่ย สมมตินะเห็นผียืนอยู่ข้างหลัง ผียืนอยู่ข้างหลังคนคนนี้สมมุตินะครับสมมุติ เอาผียืนอยู่ข้างหลังคนนี้ห้ามไปยุ่งกับกรรมเขานะครับบางวันดีคืนดีคืนวันดีคืนดีไม่เห็นแต่วันนี้เกิดคึมเห็นขึ้นมาเฮ้ยมีผีอยู่ข้างหลังเขา มีเงาดำอยู่ข้างหลังนะความรู้สึกอะไรอย่างนี้ก็ได้ ครับผมอย่าไปยุ่งนะครับสืบชะตา ดวงชะตาต่างคนต่างอยู่ขอเปิดอีกหนึ่งใบ ครับผมโชคชะตาตกตำแหน่งเสือสมิง นะผมโอ้แรงนะเนี่ย ดวงเนี่ยแรงนะเนี่ยครับตกตำแหน่งเสือสมิงแปลว่าอะไรแปลว่าตอนเช้าอ่ะ ยังไม่มีฤทธิ์มีเดช ตอนกลางคืนเนี่ยฤทธิ์เดชมันแรงเหลือเกินเสือสมิงมันออกหากินกลางคืนนะครับผมฤทธิ์เดชนะผู้ที่มีวิชาเป็นคนมีบุญกุศลวาสนาก็เรียกว่าจบปริญญาด็อกเตอร์นะแต่พอกลางคืนปุ๊บถอดคราบเป็นด็อกเตอร์หมด <laughs> บอกอาจารย์จบด็อกเตอร์มานะเนี่ย ครับผมแต่ตอนกลางคืนเนี่ยออกไปเนี่ยนะแสบเหลือเกินนะอาจารย์ <laughs> ออกไปเที่ยวกลางคืนออกไปหากินออกไปทำอะไรบางอย่าง ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตาครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาต้องระวัง ครับผมแต่จะตีความทางด้านเรื่องมนต์ดำก็ได้นะแต่เราไม่ตีความด้านนั้น เราหมอจะตีความทางด้านเรื่องอื่นอาจจะเป็นคนแสบทรงเป็นคนเจ้าเล่ห์ แต่ผมเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวเกี่ยวกับเรื่องความรักเพราะฉะนั้นตำแหน่งดวงชะตาแล้วผมเป็นแบบนี้ท่านต้องเชื่อไปตามไพ่ นะเพราะว่าเราฟังคลิปหมอท่านกำลังดูหมอไพ่เราก็เปิดไพ่ก็มาเสี่ยงทายว่ามันตกตำแหน่งแบบนี้หรือเปล่าท่านเป็นแบบนี้หรือเปล่าออกหากินตอนกลางคืน ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาสองถ้วยมันเกิดขึ้นในดวงชะตา ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตา The Sun มันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ดวงชะตานี้ต้องอดทนอดกลั้นขออนุญาตเปิดไพ่ทวยเทพอีกรอบ ชอบไพ่ทวยเทพ ตกตำแหน่งผีจักกะ ผีจักกะบ่งบอกถึงอะไรครับผม ค่ารับใช้ นะครับผมค่ารับใช้โอ้สายตายาวมองไม่เห็น โฟกัสไม่เห็น ต้องจูนก่อนแล้ว ครับค่ารับใช้ครับผมครับผมผีจักกะครับเป็นค่ารับใช้ ครับแล้วเหมือนกับเป็นวิญญาณที่ไม่ดี นะผมที่คอยเกาะแกะคอยข้องแว้งคอยกลั่นแกล้งคอยยื้อแย่งเป็นค่ารับใช้ไอ้พวกขี้ข้าต้องด่ามันอย่างนี้ครับมันคล้ายๆนะผีจักกะ ครับผมมันพวกขี้ข้าแล้วคือว่าคนมันสั่งมามันกลั่นแกล้งในดวงชะตาของท่านเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงเราก็หลบ หลีกซ่อนเร้นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อะไรพวกนี้มันเข้ามามันถูกมันเขาเรียกมันโดนใช้มาแล้วมันรักกันเหลือเกินนะมันชอบช่วยเหลือคนไม่ดีเข้าข้างคนผิดอะไรอย่างเงี้ย ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราไม่ข้องเกี่ยวเราไม่ข้องแวะ ครับผมใครจะทำอะไรเชิญนะครับเอาที่สบายใจคุณ ครับผมดวงชะตานี้ตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญจะเกิดความตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองขอทำนายว่าดวงนี้ไม่นานไม่ช้าจะดวงเปิดรับทรัพย์รวยโชค จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่ง The World ครับ The World แปลว่าอะไรเมื่อไหร่อะ The World เมื่อไหร่นะครับผมเมื่อไหร่หมอซันก็ตีความเป็นวัยกลางคน ครับ The World มาแน่ เราก็เรียกว่าจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเมื่อถึงเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำเก็บเงินครับ The World รอ เก็บเงินครับ The World เมื่อไหร่มาอาจารย์เก็บเงินดิเก็บไปเรื่อยๆครับซื้อไปเรื่อยๆลงทุนไปเรื่อยๆเก็บเงินให้มากๆครับผมเดี๋ยว The World ตกตำแหน่งวัยกลางคนโอ้โหกว่าจะรวยอาจารย์กว่าผมจะรวยกว่าหนูจะรวยเก็บเงินตั้งแต่สาวยันไอ้นี่แล้ววัยกลางคนเนี่ย The World ไงตกตำแหน่ง The World แล้วถึงเวลาแล้วครับผมก็เก็บต่อไป เก็บแล้วมันอุ่นใจ นะครับเหมือนมีร่มเงาครอบงำลงมานะครับผมมันอุ่นใจ ครับผมมันสบายใจใช้หมดแล้วมันไม่สบายใจมันทุกข์ ครับผมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายของอนุญาตอ่านไพ่ ครับได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา sunny4289 1คำถาม200นะเปิดไพ่ขึ้นมาครับตกตำแหน่งถามอะไรก็พิมพ์มานะจ๊ะ แล้วแจ้งวันเดือนปีเกิดแล้วก็หมอซันก็จะเปิดเห็นเฉพาะไพ่นะจ๊ะ ครับส่งคลิปมา1คำถาม200ครับถ้าจะเห็นหน้าหมอซันแบบนี้การงานการความดูดวงโดยรวม ดวงโดยรวม ครับการงานการเงินความรักนะข้อมูล นะครับหรือว่าจะดูแบบทวยเทพก็ได้นะ ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายนะครับได้พบข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งทักไลน์มา sunny4289 ขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดี